โอเคก็สิเอาอ่ากระป๋องตัวนี้แหละต้มไข่เด้ๆต้มใส่ไปแล้ว เดี๋ยวมาลุ้นนำกันว่ามันสิสุกหรือบ่ไข่ต้ม โดยการเอากระป๋อง หรือว่าขวด ใส่น้ำหน่อยนึง มาลองกันว่าสิสุกหรือบ่ เด้ ใกล้แล้วใกล้แล้ว มื้อนี้ก็เพิ่งจะมา จื้อ เรียบร้อย เตะโดนฟืน เติมแป้งก่อนเตะจึงได้มันคือนี่เนาะ ลองใส่ใหม่เอ้า สิว่าอ้าวมื้อนี้ก็มาแย่ไข่มดแดงคือเก่า แต่ว่าเตะอะนะ ป้าพี่น้องได้หลายเติบอยู่ อันนี้เป็นมื้อที่สองมื้อวานก็อีกต่างหากเด้อ แต่ว่าบ่ได้ถ่ายตอนเพิ่นไปแย่เมื่อกี้นี้ เพิ่นว่าขี้คร้านถ่ายคลิป ยอดวิวบ่ขึ้น อืม มากินข้าว ไม่เด้มาต้ม แล้วมาลองกันว่าสิสุกหรือบ่ ไข่ต้ม ต้มต้มใส่ขวด <laughs> บ่เคยดอกแต่ว่าบ่มีหม้อจำเป็น แล้วเดือดแล้ว สิได้กินอยู่บ่ แบบนี้ ใส่ไข่มดแดงลงไปนำ เดือดแล้วดิเนี่ย เดี๋ยวมาลองอีกประมาณสามสิบนาที เดือดแล้วเดือดแล้ว ปูเห็นบ่ ใส่ขวดหรือว่าใส่กระป๋องก็ใส่ได้เด้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่เด้ ผลงานเฮาเดี๋ยวสิได้กินแล้ว เป็นไข่ไก่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยซื้อมาแต่ห้านพุ่นแหละ เห็นบ่ผลงานมันเดือดแล้วปานนี้ก็คือสิสุกเลย เดี๋ยวก็สิป่งแล้วสิฮอดสามสิบนาทีแล้ว อีกแป๊บนึงก็ได้กินแล้วที่เจ้เอ้ย อืม เดี๋ยวสุกแล้วแหละ มาไข่ๆเบิ่ง ปึ๊บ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  โอเคเดี๋ยวมาลอง ออกอุ้ย ออกบ่ได้ อันเด้สุกเลยเด้อุ้ย โอ้แตกเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ฮ่าสุกแล้วนี่ เห็นบ่เห็นบ่ อันนี้ก็ถือว่าใช้งานได้ผลขวดกระป๋องนี้ มาเด้อกินกินวันนี้ อ่าใส่ในปิ๊บเขา นี่สุกอย่างดีเลยทีเจ กระสุกเติบเอาทีเจอยากกินนะ ทั้งมาทั้งคนละบัดนี้หิวเขา เที่ยงหน้า อ่า ไปเมื่อเตเว่นมานี่ ข้าวเก็บอ่าไข่มดแดงใส่ถุงโอ้มา มึงโดนอันนั้นเด้อเด้อ มดแดงครบตาเลย ไอ้เก็บไว้ เข้าเมื่อ มดแดงครบตาแล้ว โอ้ห่อนห่อนแห้งเลยมื้อนี้